ก้อนใหญ่แท้
กูกับใครอันนี้นะกว่า
กำไร เฮาขายบ่ได้
ป้าก้อนใหญ่มาเริ่มมาเริ่ม ก้อนใหญ่มาเริ่มมาล่ำเลย
ได้กำไรอยู่บ่น้อ
นะ
ไปนะ
ก้อนใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหนาอีก
ก้อน10,000นะก้อนใหญ่มากพี่น้อง
ที่แจกกำไรอยู่บ่เนาะ
แต่ก็บ่จกทางมันกว้างสิเนาะ เออ เอาเลี่ยนมาแถวนี้ จีจี้สิให้พิเศษดอกบ่เอาเงินนำดอกพาหิว สู้ชีวิต
เกลือทงหนึ่งบ่
อดีตไม่สวยหรอกน้อง เอามาค้างไว้แถวนี้ มาค้างนำไว้แน่ก็สั่ง
ค่ะ
ค้างเอามาค้าง
แม่นแหละสองก้อน
สาม สามแม่สมหนึ่ง ก่อนใหญ่ก่อนหน่อยเบิ่งด้วย ก่อนหน่อยก่อนน้อยหน่อย
เกลือทงหนึ่งบ่
เบิ่งขาจีชูเจ้า <laughs> ก่อน10,000เบิ่งแน่ก่อนบ่เลิกบ่ละก่อนใหญ่ๆกว่าสิได้กำไรอยู่บ่เนาะ กำไรไม่ต้องบ่ ลาต่อไปเจ้าล่ะ ไอศกรีมเอ้ย มาอันนี้มันน่ะมายื่นพริกกะจี้ให้ป้าเนี่ยสิใหม่นี่
ไหมลบ
เอาที่ว่าเนี่ยน่ะ
มันบ่ใหม่ดอก
ทำไมจังได้ อย่ามันใหม่
มีแต่มันสิดับ
แม่นดี
อย่าหน่อย อย่าบอกอ้าวไอ้น้องอ้าว ลูกก็พอห้องแข่งกัน
เฮ้ยเมื่อยเลย
ก็จีมาฮอดแล้วจ้าใส่พริกกี่บ่จิ บ่ใส่นะ มึงแน่กะจีนะมีแต่ก่อนมันเหลือบละ
เดี๋ยวก็มันนิด เฮ็ดให้เพื่อนถามก่อน
เอามาค้างอีกก่อนนั่นแหละนี่แหละค่ะ มึงแน่ชื่อเจ้ากะจีก่อน10,000ข่อย <laughs> ก่อนใหญ่มันเหลือบละเลย ค้างแล้วออกเอาออกแล้วเอาออกแล้วทั้งของมัน
เอาไว้ทั้งขอมันนิดหน่อย
โตน่ะไม่ใส่เนี่ยหน่อยต่อแบบนี้ ค้างอีกก่อนนึงให้มัน เนี่ยสูง เอาแต่คาเกลือเด้อ อันนี้คาขาจี้นี่คาอัน คาผ่าขาจี้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ
ก็จะเจ็บหัวจังวะ
<laughs>
เป็นยาไผ่ในที่การทำเอาเด้อ นี่กัน ตัดตัด เข้าไป
มือน่ะญาติจุพี่บ่จังลงไปนะ
เออหยัดแล้วพู้นแหละ
ไม่ใช่ มันมีอยู่ที่แคว ลูกค้าต้องหากินแนวนิ่มๆ แควยังอยู่ได้
แถวนิ่มๆนะไม่ต้องค้าง
เจ็บหัวว่ะพวกเรา ปวดกระโดงหัว
โอ้ย เดี๋ยวหอบขึ้นแล้ว ข้าวจี่ก็เป็นตัวนี้ปะ
ฮะ ระวังมันไหมเด้อ พลิกๆแล้วก็เอาออกไว้ทั้งเขาข้างขอบมัน เดี๋ยวมันไหม เอาพอมัน
เจ้าของก็จะมันจะกินเนี่ย
เอาพอมันแหมๆก็พอ เออเอาพอมันหอมๆก็พอ
เอาออกในห้องกันนะจิฮอนบอก
เน็ตหมดไปเลย
เออหมดก็ออกเป็นนักเจ้าผู้เป็นของเฮา
รอดไหมพ่อ รอดให้เป็นจากกับจี
นี่ทุกอย่างทุกอย่าง
ทุกอย่างมันเบิดแล้วทุกอย่างน่ะ
อันนี้ดิ จะไปใส่กัน
มันบ่พอดีตัวไหนตัวนี้แห้งสัน
อยู่นั้นไหน150คุณบอก
เออ150ก่อน อย่างตื่นแต่3 โมงอยู่
ตื่น2 โมง มันอยากสังขาร
แต่ ตอนแรกนี่สิเตรียมไว้เบิดอิหยังอียาเจลเจล
แจวมันจบกันละมั่งหนึ่งจ้ะ
บ่แล้ว เจลละเลยแล้วเจลเนาะ มันจังบ่ยากอะนะ
แกกันหลานเลย
เออมันจังบ่ยาก แล้วก็มีแต่ใส่ถุงใส่ถุง มื้ออื่นว่าทั้งแม่สิไปมุก
แกก็แก้ว
คอมแคมมันแหละเอิ้นคอมแคมมาซอย แคมมาซอยพอดีเขาลบทุ่งศาสตร์แล้ว ก็ไปย้าย
แกจะเช่า
เออ
ตั้งแต่ใหญ่ แต่ดีแล้วไปใหญ่
เขาลบทุ่งศาสตร์แล้วก็พักผ่อนน้อยหนึงจะเข้าห้องบ่ล่ะ หรือว่าเข้าห้องเลย
ก็รู้สายก็ได้เลยเสียสองคนสิทันอยู่บ่สองคน
ส่วนหลายเพิ่งทุกอย่างให้ป้านะแม่ ปุ่นตัวน่ะ เอาใส่
สองคนสิทัน
บ่ทันได้ใส่เจลได้นั่นน่ะเอามาพี่ก่อน มาเฮ็ดให้แม่แหล่ก่อน
ก็ได้ว่าหน่อยได้
ยายน้อย ของยายน้อยบ่นี่น่ะ
แม่นบ่จี
เออบ่แม่นบ่ของยายน้อย
บ่แม่นน้ำเบื่อไอ้โตน่ะบ่แม่นน้ำป่าโตน่ะบ่
บ่แม่นตัวนี้บ่
จะเป็นอย่าง
เออตัวนั้นแล้ว
ตัวนี้อ่อนๆ ตัวนี้อ่อนๆ
ไม่มัน
เอ๊ะ อาหารยายน้อยตัวนี้ใส่เจลเลยบ่
เออ เอาเลย
เอาค้างอีกในก่อนหนึ่งให้อันไม่สูง สูงเกาะ
คอมแคมที่บ้าน
เอา
เอาในนี่มาในนี่ก็กอกแค่
คอมแคมมีแบบได้กับตาไปเก็บเอ๊ะ นางแม่ของแก้มจะมา แต่ห้องแก้มแรกไปส่งให้อะปะ
โอ้ยกระตูแล้วน่าเวียตัวไปใส่หมูเนี่ยได้
ใส่เอ่ยค่อมไอ้ค่อมก็เป็นน้อง
แล้วก็มีเวียกมีงานของเรา
ไอ้ค่อมก็เป็นน้องดำ
มีมะนาวไหม
บ่แม่ ทำอยากได้
คือว่ามีอยู่ในเตียงอะซองหมากว่ะ
ผู หลังบ้านไปเก็บเอาโลด
ใส่พริกอยู่บ่ยาย
มาจนทนเอาหน่อย
ค่อมยืนรถแน่ค่อม
หรือมักลาบริสากบ่
ซักอะไร
ใส่ดอกใส่มันสิพอละแอนเพชร
ตัดเครื่องตัดเครื่อง
อืม
ไม่ต้องใส่ถุง
ใช่ดีกว่าทุกงูหิวก็ได้เห็นว่ากะ
บ่นะเลือกกินลูก
มันโหคนทางติ
เอาก่อน
ขายดิบขายดีจ้ามาแล้วก็จวดจวดเลย
ยิงส่งมายิง
เสียถุงใหญ่ก็ได้กระดอแท้ ถุงซองอันนี้ลูกก็พออยู่ ยิงเพียงส่งมา
ยิงไก่
ส่งมาว่าจะเลย สิไปขายข้าวจีปาเต้อยู่พัทยา สิไปขายยืนข้าวจีปาเต้อยู่พัทยาให้ฝรั่ง
ไป
ฉันนี่แหละ
อาจจะไปนำ
จะรั่วมาก
เอาจะไปนำ
จะรั่วมาก
อาจจะไปนำ
โย FC ว่ามาขายอยู่พี่เนี่ยอยากเต้อยู่
สุภาพไม่ทำกินหน่อยสิ
จ้าจ้ารอแป๊บ
จ้าเดี๋ยวพา VIP
เบิ่งดูละ ข้าวจีบน่ะคือกิกกินคิ้วคิ้วคิ้วอยู่
VIP เรียบร้อย
มืออื่นนี่ละมืออื่นนี่ 150ก่อนตื่นแต่4
เมื่อวานของพี่นะ
โมงเด้อ
ไป
ฮะ
ไป
โต
ไป
ป้าต้องการสิไปหมกมื้ออื่นน่ะให้ว่าได้ซะ
ไปเบี้ยง
อาพาแม่เฒ่าไปหาหมอ ไปบ่บุญแล้วยาโสธรแหละ เธอบ่ทันไปไสดอก ไปยาโสธรเหมือนเดิม
50 ก่อนอยู่ส่งแค่
เดี๋ยวลงแจกอันยืมรถซาเล้งเนี่ยสวนไหวโลด อันประมาณเขาอันนี้เลิกเข้ารบทุ่งแล้วก็แจกเลย นั่นแหละ
แจวเด้
อ้าว
เดี๋ยวนี่มีหมักพริกเอาหมักพริกสองหมักพริกทงหนึ่ง มีหมักพริกบ่มีหมักพริกสองทง
เป็นบ้าบ่
เจโรดบักหลาคือบ่ออกมา นี่ก็ไม่
เข้าไป
ของไม่ส้มก็เสียไปเลยบ่ ไปเลยเลยแหละล่ะถาก่อน
เอารถออกไปแลกที่ดอก
เออ ขนาด50ก่อนว่านี่เจสร้างยังจนหัวหมุนจะไม่แยกขันนะ ตั้งแต่5 โมงเช้าจนไปกินข้าวจน11 โมง <laughs> ก็เชิญว่า150ว่ะ เขียวแหง
ต้องคอยสั่งนะ
อัน FC หั้นแหล้วสั่งไปแจกนักเรียน
บ่เตยบ่ที่สิไปส่ง
อันของยายแหล่ แจกไส้ มื้อนี้ใครแน่กินข้าวเช้าแล้ว
ว่าไปใส่ไปตลาด
ตลาดนะ
ว่าสิไปบันชอบ ช้าสื่ออันไอ้กี้เขาพูดไม่เจ๊เขาพูดกินอีกก็ ดองดองแล้วก็ดองเป็นดอง
ดองมาฮอดแล้วบ่
ดองมาหอดซะแล้ว
<laughs> ฉันไม่รอดแล้วบ่ งานนี้ฉันไม่รอดแล้ว
สองงาน เดือนนี้นะสองงาน
เลย ลืมหมักแตงบ่วะ หรือใส่แหละ
ฉันก็เลยไปหาเงินใส่ซอง
เงินใส่ซองก็ยังบ่มี
ดองน่าจะปีเด้
เออ เป็นปีกะสิเฮ็ดดอง
มันจะได้ผัวใหม่ไปสองคนและฉันยังไม่มีผัวเลย
เขาได้สองคนแล้ววะ
ข้อมจะหาไว้ไว้นี่
มันก็เสียไปผัว เบิ่งในตามประตูเมื่อวานนี้
เอาล่ะถือก่อนจะพาไปเด้อป้าขอเซลฟี่บักหลาก่อนบาดหนึง